สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสิ่งที่ติดตัวผมตลอดนะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหน นั่นก็คือเทนั่นก็คือนี่ นี่ก็คือกระเป๋า Freitag นะครับ ซึ่ง มันทำจาก ผ้าใบรถสิบล้อนะครับ เป็นกระเป๋ารักโลก เป็นทรง Messenger นะครับ ก็จะมีหลายรุ่นมากๆ แต่รุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารุ่น Surfside นะครับ เมื่อก่อนผมจะใช้ฮาวายนะครับ ก็คือเล็กกว่านี้นะครับ แต่เป็นทรงนี้แหละ ของทุกอย่างของผมก็จะอยู่ในนี้นะครับ ผมเป็นคนชอบแบกของนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ในกระเป๋าเนี่ยมีอะไรบ้าง ชวบ อันนี้ผมก็ซื้อไอ้แถบแม่เหล็กนะครับมาติดมา เพราะความจริงแล้วมันจะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ เวลาเราเปิดปิดมันจะแควกเควิกเสียงดังนะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มาติดนะเป็นแม่เหล็ก เห็นไหมครับ จะได้ไม่เสียงดังนะครับ เปิดปิดได้ง่ายด้วยนะฮะ ของผมเนี่ยจะซื้อดันทรงนะครับมาใส่ด้วยนะครับ ตรงนี้อ่าเพื่อให้กระเป๋าเป็นทรงไม่งั้นมันก็จะยุบยวบ เวลาสะพายมันก็จะไม่ค่อยสวย ในส่วนของกระเป๋านะครับ ก็เป็นกระเป๋าโล่งๆนะครับนะครับ แล้วก็จะมีช่องนะครับ แบบนี้อ่า แล้วก็จะมีซิปด้านหน้า เดี๋ยวมาดูของกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันแรกที่อยู่ในซิปด้านหน้านะครับ ก็คือ สตางค์นะครับนี่แล้วผมก็เอากิ๊บมาหนีบแบบนี้ด้วยอ่าสตางค์ มีแค่นี้นะครับอ่าใส่แค่นี้นะครับในช่องซิปอืม อ่าต่อไปเรามาดูเดี๋ยวลื้อออกมาให้ดูนะครับ ฮึบ นี่อันแรกนะครับ น้ำเชื่อมหล่อฮั่งก๊วยนะครับ ซึ่งไม่มีแคลอรี่นะครับผมจะติดไปทุกที่นะครับ แล้วก็นี่ next to นะครับ อันนี้ของเสี่ยวมี่นะครับก็จะมีมีดนะครับกรรไกร นะครับมีที่เปิดขวดมีอะไรนะครับ อันนี้ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับอันนี้นะครับผมจะติดไว้ตลอดนะครับ ตลับเมตรซึ่งยาวสองเมตร อันนี้ก็จะติดไว้ตลอดเหมือนกัน นะครับ ต่อไปกระจก นี่นะครับ ติดไว้เวลา ภรรยานะครับ หากระจกไม่เจอ ก็เอาของผมไปอ่าต่อไปนะครับลูกอม นี่แล้วเราก็จะมี กระเป๋าตังค์อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็เอ่อซึ่งผมก็เลือกเป็นสีส้มเหมือนกันเลย จะได้เข้ากัน อ่า ข้างในนะครับเราก็จะใส่พวก เหรียญแล้วก็ยาแก้แพ้นะครับ อืม แล้วก็ลูกอมอีกแล้วนะครับเป็นใสๆเจลๆแบบนี้ จะบอกให้ว่าอันนี้ครับ ยินตันนูตดีนะครับความจริงเนี่ยมันช่วยผม ให้หายง่วงมากเวลาผมขับรถนะครับกินอันนี้เข้าไปนะครับให้น้ำมันแตกในปากแล้วเราก็ สักพักหนึ่งเราก็กินน้ำเข้าไป ตาสว่าง โอเค ยาดม อืมมันก็คือหงไทยนั่นเองนะครับแต่ว่าเราซื้อเคสมาใส่ด้วยอ่ามันจะได้ นี่ เข้าจมูกเราพอดี นี่ครับ power bank อ่า อึ๊บก็จะมีกระเป๋าเล็กอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งก็จะมีลิควิดนะครับปากกา อ่า พลาสเตอร์ยาแบบนี้นะครับผมก็ สเปรย์ไว้นะครับ แล้วก็จะมีน้ำหอมนะครับที่แบ่งไว้นะเป็น เลอลาโบนะครับมัทฉะ มี ว าย เอส แอล นะครับ แล้วก็มี เรียกอะไรลิปสติกนะครับ สำอางนิดนึงนะครับ เอ๊บนี่มีแค่นี้นะครับอันนี้ไม่มียี่ห้ออะไรนะครับซื้อมาจาก Shopee นะประมาณสองร้อยกว่าบาท โอเค เสร็จแล้วก็จะมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับสำรอง อันนี้เป็นเครื่องสำรองนะครับไม่ได้เครื่องใช้จริงนะครับอ่า ก็จะเป็นโทรศัพท์เครื่องเก่าของผมนะครับอ่าซึ่ง ไม่ได้เอาไว้รับเบอร์กิ๊กอะไรแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าอันนี้นะครับบางทีเมมมันเต็มแล้วก็ถ่ายเข้าเครื่องนี้นะครับ นี่ ยูสลิน พกไว้ด้วยนะครับเอาไว้ทาผิว ครีมกันแดดอีลิกเซียนี่ตัวนี้ อยากจะแนะนำเลยนะครับ โคตรดีบอกเลยนะครับครีมอันนี้คือทาหน้านะครับอ่านี่เลยนะครับของดี นี่ครับ แว่นตานะครับไม่ใช่แว่นสายตานะครับแต่เป็นแว่นกันแดด เอ้ย โคตรหล่อ อ่านี่นะครับนี่ อีกอันหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเวลาเราไปช้อปปิ้งผมก็มัดยางไว้แบบนี้นะครับเราจะได้นี่แบบนี้ คลี่ออกมา นี่ใบใหญ่อยู่ครับ อ่า และ ฮึบ กระเป๋าใส่บัตรนะครับซึ่งก็จะมีบัตรประชาชนใบขับขี่บัตรส่วนลดต่างๆบัตรเล่นเกมลูกอ่า อ่า เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม นะครับนี่ไม่ได้แบรนด์เนมอะไรนะครับอ่าธรรมดาเลยนะครับให้มันแบบว่าใช้งานง่ายๆ นะครับจะใส่แว่นทำไม อ่า นะครับหมดแล้วนะครับหมดแล้วตอนนี้แต่มันยังมีช่องท้ายๆตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับผมชอบเอาไว้ใส่เอกสาร นิดเล็กนะครับ วันนั้นผมไปต่อใบขับขี่มานะครับเอกสารก็ยังอยู่เลยนะครับ สำเนานะครับ บัตรประชาชนกับสำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็จะมีแฟ้มเล็กๆนะครับเอาไว้ใส่บิลใส่ส่วนลดอะไรนิดหน่อยเวลาเราได้ส่วนลดมานะครับ อ่ะเสร็จแล้วเราก็เก็บเข้าไป แว่นตา ครับ คือ ครีมทาผิว ฮึบ ยาดม power bank ครีมกันแดดหน้า นะครับอันนี้ก็จะมีช่องเล็กๆอยู่นะครับเราก็ใส่ ตรงช่องเล็กๆตรงนี้ไว้ฮึบนี่ ฮึบ อ่า กระเป๋าอันนี้ผมเหน็บไว้แถวนี้ อ่า ตลับเมตรกับกระจกก็อยู่ในช่องเดียวกัน นี่ก็จะมีช่องหนึ่งใส่ตรงนี้อ่า แล้วก็ ลูกอม ฮึบอ๋อ หมดแล้วนะครับนี่ผมก็ไปได้ทุกที่ด้วยกระเป๋าใบนี้นะครับ ฮึบ อ่าอันนี้ก็ปรับสูงต่ำได้ อืม ไปทุกที่กับผมนะครับ อ่านี่แหละการรีวิวของใช้ส่วนตัวชิ้นแรกนะครับ ซึ่งก็คือกระเป๋าผมนั่นเองครับความจริงเนี่ยกระเป๋า Freitag เนี่ยผมมีหลายรุ่นมากเลยนะแต่ไอ้ที่ใช้ในชีวิตประจำวันน่ะคืออันนี้เดี๋ยว คราวหน้าจะเอามารีวิวนะครับกระเป๋า Freitag เนี่ยมีหลายรุ่นนะครับแต่ใช้หลายๆรุ่นแล้วลองใช้นู่นลองใช้นี่ลองซื้อมานะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยเป็นอันที่เข้ากับผมสุดแล้ว นี่แหละ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเรามารีวิวอะไรให้ดูอีก ของสะสมของใช้ ผมความจริงผมสะสมหลายอย่างมากเลยนะยังมีเสื้อฮาวายเสื้อวง น้ำหอม เรื่องใช้ตังค์นี่ขอให้บอกนะครับอะไรที่มันไร้สาระนะครับโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ